ช่วงไหนใจเลยที่เป็นบุญ บุญมันก็มาเต็มที่นะ ช่วงไหนใจที่ เป็นสมบัติอยากได้สมบัติทำทานแล้วก็อยากได้สมบัติเนี่ยสายสมบัติก็มา มันจะเชื่อมกันสายบุญสายสมบัติเชื่อมกับ ครูบาอาจารย์เชื่อมกับหลวงพ่อหลวงพ่อหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายนะมันจะเชื่อมถึงกันหมด คำว่าเชื่อมนี่ก็คือเชื่อมด้วยสายบุญ สายบุญสายบารมีไม่ได้เชื่อมด้วยอย่างอื่น เมื่อก่อนก็เข้าใจว่าเวลาส่งบุญ ส่งบุญทำบุญ ไปถึงคนโน้นนะมันอาจจะเหมือนกับส่ง ส่งของส่งไปรษณีย์ส่ง วัตถุอย่างอื่นนะไม่ใช่ การส่งบุญเนี่ย ส่งตามสายบุญ สายบุญมันเชื่อมกัน อย่างเราใจเปิดเราอยากจะทำบุญกับพระรูปนี้ หรือว่าถวายทานกับพระ ในวัดนี้ คือ สายบุญของเราเนี่ยไปถึง ไปถึงกับพระรูปนั้น สายบุญไปถึง แล้วบุญมันก็ เมื่อสายบุญถึงเนี่ยความ ความมีเมตตาความเชื่อมความอะไรมันก็ มันก็ถึงเลยนะถึงเลยเวลาท่านให้ศีลให้พรเป็นสิริมงคลให้มีความเจริญรุ่งเรืองให้ค้า ง่ายขายคล่องกำไรงามเนี่ย พอท่านพูดถึงสายบุญสายบุญนี้ก็จะเชื่อมนะเชื่อมไปถึง ตัวเราผู้ที่ได้ทำบุญทำทาน ผู้ที่ได้ร่วม อนุโมทนาก็เป็นสายบุญเชื่อมถึงกันหมดนะ เหมือนกับเส้นใสๆที่มัน มีความใสมีความละเอียดนะ เวลาเชื่อมก็จะเชื่อม ถึงครูบาอาจารย์ที่ ที่อยู่บนอายตนะนิพพานหรือว่า ครูบาอาจารย์ หลวงพ่อที่ท่านอยู่ หลวงปู่นะหลวงปู่ที่ท่านอยู่ ในสวรรค์ชั้นที่สี่ชั้นดุสิตบุรีซึ่งเป็น ที่พำนักของพระ ของพระโพธิสัตว์ที่จะมาเกิดเป็นมนุษย์ ท่านก็จะ มีวิมานพิเศษนะมีวิมานพิเศษ เนื่องจาก ในวิมานนั้นก็ เป็นวิมานที่สำเร็จด้วย ด้วยพลังอานุภาพนะด้วยพลังอานุภาพ แล้ววิมานก็จะมีความ ทันสมัยสว่างไสว นี่คือ ผลบุญผลทานที่พวกเราท่านทั้งหลายได้ตั้งใจทำ ทำมากทำน้อยก็เป็นบุญของเรา ถ้าเราไม่ได้ทำเลย ผลบุญที่จะส่งผลให้เรามันก็ไม่มี แต่ถ้าเราทำแล้วทำอย่างต่อเนื่อง ทำต่อเนื่องทำไม่ขาดสาย เหมือนกับคุณยายที่เขาใส่บาตรทุกวันตอนเช้า ก็ใส่ทุกวันใส่ทุกวัน เว้นจะจากว่าวันไหนที่ท่านป่วย ท่านไม่มานาใส่ท่านก็จะมาบอกว่า ไม่ได้ทำบุญใส่บาตรนะ นี่คือใจท่านปัก ปักแน่นอยู่กับการทำบุญทำทานทุกวัน ทำจนเป็นอุปนิสัยจนเป็นความคุ้นเคย ผลบุญเวลาส่งผลก็จะส่งผลตาม ตาม เส้นสายของสมบัติอย่างที่กล่าวมาก็คือเป็นตาม สายบุญนะส่งส่งถึงบุญสายบุญมันก็จะเชื่อม เชื่อมเวลาเราท่านหลาย ที่เป็นพระให้ศีลให้พรนะ สายบุญจะเชื่อมเชื่อมถึง คณะเจ้าภาพเชื่อมถึงทุกคนนะที่ ได้ ถวายทานดังที่กล่าวมานี่เป็น เป็นบุญที่เกิดขึ้นในวันนี้นะก็เป็นการเตรียมงานเตรียมความพร้อมเตรียมสถานที่